สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูนะครับ เกี่ยวกับตัวไฟ Ambient Light นะครับ ไฟในห้องโดยสารนะครับของตัว wildtrak ตัวท็อปสุดนะครับ ขับ 4 ราคา 1,299,000 ตัวท็อปตัวนี้เขาจะได้เป็นไฟหน้า Matrix LED นะครับ แล้วก็มีระบบเลี้ยวตามพวงมาลัยนะครับ ไฟหน้า จะทำงานไปด้วยนะครับ มันจะมี จุด ไฟ LED เล็กๆ ที่ทำงานเวลาลูกค้าหักพวงมาลัยซ้ายหักพวงมาลัยขวานะครับ มันจะทำงานขึ้นมาช่วยเวลาที่เราเลี้ยวรถในซอยนะครับ หรือเลี้ยวเข้าบ้านว่ามีสิ่งกีดขวางอะไรอยู่หรือเปล่านะครับ มันจะทำงาน เดี๋ยวผมจะพาดูนะครับ สรุปวันนี้ก็คือลูกค้าจะได้ดู 1 ไฟ Ambient Light ข้างรถนะครับ ข้างรถนะฮะ แล้วก็ไฟหน้า Matrix LED เดี๋ยวลองดูเทียบกับคลิปที่แล้วได้นะครับ ที่เป็นไฟหน้าธรรมดาที่เป็น LED ธรรมดาไม่ใช่ Matrix LED เนี่ย ของตัว wildtrak ธรรมดาครับ2นะครับ ตัว XLT ตัว Sport นะครับ ลองไปเทียบกับคลิปที่แล้วได้นะครับ ว่าต่างกันหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวอย่างแรกผมจะพามาดูไฟ Ambient Light ก่อนนะครับ เป็นไฟในห้องโดยสารไฟสวยงามนะครับ ก็คือจุดแรกนะครับเขาจะอยู่ข้างประตู นะครับเขาจะอยู่ข้างประตูนี้ นะฮะ จะยาวเลยนะครับ จุดที่2นะครับ อยู่ที่ USB นะครับ ช่อง USB USB-C USB ใหญ่นะครับ จุดที่3นะครับ จะอยู่ตรงช่องเก็บของนะครับ ยาวเลยนะครับ ยาวเลย จุดที่4ข้างประตูนะครับ เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันว่ามีหรือเปล่านะครับ ไฟ Ambient Light นะครับ ไม่มีนะครับ ก็คือว่า จะมีอยู่ด้านหน้าเนี่ยแหละครับนะครับ ไฟ Ambient Light นะครับ ปรับได้ไหมความสว่างปรับได้ครับ เดี๋ยวผมพาปรับให้ดูนะครับ กดที่รูปรถนะครับSetting นะครับ รูดลงมาล่างสุดเลย Ambient Light นะฮะ รุ่นที่แล้วเนี่ยลูกค้า wildtrak ลูกค้า Everest สามารถเลือกสีได้เลือกสีไฟได้ถูกไหมครับ แต่ว่าตัว Next Gen เนี่ย จะมีแค่สีเดียวสีฟ้านะครับไฟ Ambient Light นะครับแล้วเราสามารถทำอะไรได้มั่งก็คือว่าเปิดปิดครับ อันนี้ปิดไฟ Ambient Light นะครับเปิด แล้วก็เพิ่มกับลดความสว่าง นะครับเพิ่มกับลดความสว่างนะฮะ กดไม่ค่อยติด <laughs> เพิ่มกับลดความสว่างอย่างนี้นะครับ อันนี้คือฟังก์ชันไฟ Ambient Light นะครับของตัว wildtrak มีตั้งแต่ตัว wildtrak ตัวเริ่มเลยนะครับไฟ Ambient Light นะครับ ถ้าอยากได้ไฟอย่างนี้ก็ ออกรุ่น wildtrak นะครับเพราะว่า Sport ไม่มี XLT ไม่มีนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูไฟ Ambient Light อีกทีนึงกันว่าถ้าผมดับไฟเนี่ยในห้องโดยสารน่ะจะเป็นยังไงนะครับ จะเป็นประมาณนี้แหละครับ นะฮะ ก็สวยงามระดับหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวต่อไปนะครับ ผมจะพามาดูฟังก์ชันหลักแล้วตอนนี้ ก็คือไฟหน้า Matrix LED ลำแสงความสว่าง ว่าสว่างแค่ไหนนะครับ ถ้าเทียบกับตัว ไฟหน้าธรรมดาของตัว wildtrak 4x2 ตัว Sport 4x2 ตัว XLT นะครับ อันนี้เริ่มจากเดี๋ยวผมปิดไฟหน้าก่อน นะครับ ผมปิดไฟหน้าก่อน เดี๋ยวขอเริ่มด้วยไฟหรี่นะครับ ผมเปิดไฟหรี่นะครับ ไฟหรี่ นะครับ ลูกค้าจะเห็นเลยว่ามีไฟเขียวๆนะครับ ติดอยู่ทางด้านซ้ายนี่คือไฟหรี่ ไฟหรี่นี่คือ แทบมองไม่เห็นนะครับ ก็คือจะขึ้นเป็นรูปตัว C อย่างเดียวนะครับ ที่ไฟหน้านะฮะ ต่อไปไฟใหญ่นะครับ ไฟใหญ่ออโต้นะครับ ว่าง่ายคือไฟใหญ่ปกติธรรมดาเนี่ย ลำแสงเขาเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ระยะรถที่ผมจอดเนี่ยจะเท่ากับคลิปที่แล้วเลยนะครับ จะได้วัดกันง่ายๆนะครับ อันนี้คือไฟใหญ่ปกตินะครับ ก็คือลำแสงเขาจะถึงตรงนี้นะครับ แต่ถ้าถามความชัดความสว่างเนี่ย ตัวนี้จะดีกว่านิดนึงนะครับ จะดีกว่านิดนึง ความสว่างอ่ะจะดีกว่านิดนึง เดี๋ยวต่อไปผมเปิดไฟสูงให้ อันนี้ทีเด็ดนะครับ ไฟสูง โอ้โห ถ้าเทียบกับคลิปที่แล้วนี่แบบคนละเรื่องอะครับ <laughs> ก็คือไฟสูงนี่ใช้งานได้จริงๆ แล้วก็สูงด้วยนะครับ สว่างด้วยสูงด้วยนะครับ ตัดขอบด้วย นะครับ ของตัว Matrix LED เนี่ยนะฮะ ครบเลย นะครับ เดี๋ยวผมดิฟไฟให้ นะฮะ โอเค ก็คืออันนี้คือจะเป็นไฟสูงนะครับ ของตัว Matrix LED นะฮะ ต่อไปนะครับ เป็นไฟช่วยเลี้ยวนะครับ เดี๋ยวผมหันพวงมาลัยไปทางด้านขวาให้ดู นะครับ ลูกค้าจะเห็นนะครับว่าพอหันพวงมาลัยด้านขวาเนี่ย ไฟจะมีไฟติดเพิ่มขึ้นมานะครับเป็น LED ติดเพิ่มขึ้นมานะครับ เป็นไฟช่วยเลี้ยวนะครับติดเสริมเพิ่มขึ้นมาอันนี้ผมหันมาทางด้านซ้ายนะครับเดี๋ยวลองให้ใหม่ นะฮะ อันนี้พวงมาลัยตรงนะครับด้านขวา ด้านขวา นี่คือพวงมาลัยตรงนะครับเดี๋ยวหันไปด้านขวาให้ดู นะครับด้านขวาไฟติดนะครับหันซ้าย ด้านซ้ายไฟติดนะครับ ด้านขวา ด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ตรง นะครับโอเค ตรงนะฮะต่อไปไฟตัดหมอกนะครับ อันนี้ผมเปิดไฟตัดหมอกนะครับปิด เปิด ปิด เปิดนะครับอันนี้คือเปิดไฟตัดหมอกปิดนะครับแล้วก็เปิดอีกทีหนึ่งฟึบโอเค นะครับ เดี๋ยวผมพาลงไปดูนะครับว่าหลอดไฟช่วยเลี้ยวเนี่ยเขาใช้หลอดไฟตรงดวงไหนกันนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะฮะเดี๋ยวลงไปดูกันเลย โอเคครับเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับว่าเม็ดไฟที่ทำงานระบบช่วยเลี้ยวเนี่ยคือเม็ดไฟเม็ดไหนนะครับเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวจะบิดพวงมาลัยทางด้านขวานะครับ โอเคหักขวาเลย มันจะติดเข้ามานะครับมันจะติดอย่างนี้นะครับก็คือเม็ดไฟดวงนี้นี่เองนะฮะ เดี๋ยวหักไปทางด้านซ้าย ลูกค้าจะเห็นนะครับว่าไฟช่วยเลี้ยวด้านขวาจะดับนะครับไปติดด้านซ้ายแทนแล้วตอนนี้นะฮะ เดี๋ยวขออีกทีนึงหันมาทางด้านขวา ไฟช่วยเลี้ยวจะติดนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูความสว่างไฟช่วยเลี้ยวอีกทีหนึ่ง หันไปทางด้านซ้าย หันมาด้านขวาครับ นี้จะเห็นนะครับอันนี้คือไฟช่วยเลี้ยวส่องสว่างนะครับของตัว Bi LED ตัวท็อป wildtrak 4x4 นะครับจะทำงานอย่างนี้นะครับ ไฟส่องสว่างก็จะประมาณนี้ นะฮะ หักซ้ายหน่อยหักซ้ายหน่อยเทสซ้ายหน่อย ถือว่าสว่างนะครับหักซ้ายนี่ชัดเจน นะครับ ชัดเจนเลย โอเคพวงมาลัยตรง เดี๋ยวไปดูจากหน้ารถให้ หักซ้าย หักขวา ตรง โอเค อันนี้ก็คือไฟช่วยเลี้ยวนะครับ ฟังก์ชันไฟช่วยเลี้ยว นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูไฟสูงกันต่อนะครับ ของตัวโคมไฟ Matrix LED นะครับ ของ Next Gen Ranger ตัวท็อปกัน เปิดไฟสูงเลยจ้ะ ปิดไฟสูง เปิดครับ ต่อไปเป็นไฟตัดหมอก LED นะครับ ด้านล่าง เปิดไฟตัดหมอก ปิดไฟตัดหมอก เปิด โอเค พามาดูด้านหน้า ถ้าติดครบเนี่ย ลำแสงจะประมาณนี้เลยนะครับ ลำแสง แสบลูกตานะฮะ ไฟแสงจะเป็นอย่างนี้เลย โอเคครับ เดี๋ยวขอจบไฟหน้าไปก่อนนะครับตรงนี้ เดี๋ยวต่อไปนะครับ จะพามาดูไฟส่องสว่างด้านข้างรถนะครับว่า ใหญ่ยาวประมาณไหนนะฮะสว่างมากหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันนะครับ โอเคเปิดเลย นะฮะลูกค้าจะเห็นเลยว่ามันยาวมาถึงหน้ารถเลยนะครับ เนี่ยยาวมาถึงหน้ารถเลย นะครับ ยาวเลย ยาวไปถึงด้านหลังเลยนะครับ จากไฟดวงนี้ครับ ไฟด้านข้างกระจกเนี่ยนะฮะ ก็คือตัว Next Gen เนี่ย ไฟเขาจะยาวเลยนะครับ ยาวเลย ก็คือปลอดภัยแน่นอน ไม่ต้องกลัวงูเงี้ยวตะขาบอะไรนะฮะ สว่างชัดเจนขนาดนี้ไปถึงข้างหลังรถเลย นะฮะ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูไฟท้ายกันของตัว wildtrak ตัวท็อปนะฮะ ไฟท้ายเขาก็จะเป็น LED ทั้งบนทั้งล่างเลยนะฮะ แต่ว่าถ้าเป็นตัว wildtrak ตัวขับ2เนี่ย จะมีไฟแค่ด้านบนนะครับ จะมีแค่ซีกด้านบน ซีกด้านล่างจะไม่มีนะครับ ก็คือจะมีแค่ด้านบนอย่างเดียวนะครับ ซีกล่างจะดับนะครับ กลับมานะครับ ลูกค้าหลายท่านน่ะ ถามว่าที่หัวเกียร์นะครับ มีไฟหรือเปล่านะครับ ไฟที่หัวเกียร์บางท่านซีเรียสนะครับบางท่านก็บอกไม่เป็นไรหรอกดูจากหน้าจอได้นะครับ ไฟที่หัวเกียร์นะครับ เดี๋ยวพามาดูกันว่ามีหรือเปล่านะครับ มาดูพร้อมกันเลย นะครับ แต่น หน้าคุ้นๆ สีขาวๆนะฮะมีหรือเปล่าเดี๋ยวผมลองเปิดไฟปิดไฟห้องโดยสารให้ดู ไม่มีนะครับ <laughs> สรุปคือไฟที่หัวเกียร์คันเกียร์ไม่มีนะครับ PRNDM เนี่ยไม่มีไฟนะครับ จะไม่มีไฟก็อาจจะ ต้องมาดูอย่างเดียวคือตรงหน้าจอเนี่ยนะครับอย่างเดียวเลยนะครับผมซูมให้ดูนะครับ PRNDM เนี่ยก็คือว่าถ้าลูกค้าอยากรู้ว่าอยู่เกียร์ไหนเนี่ยถ้ายังไม่คุ้นชินเนี่ยก็ดูได้ตรงหน้าจอกลางนะครับ จะมีจุดบอกเกียร์อยู่นะครับว่าตอนนี้อยู่เกียร์อะไรนะครับ ก็เป็นจุดสังเกตนิดนึงนะครับว่า ไม่มีไฟ <laughs> ตรงคันเกียร์นะฮะ นะครับเดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่งเขาจะเป็น ตัวอักษรกราฟิกนูนขึ้นมาสีขาวเฉยๆนะครับจะไม่มีไฟ นะครับจะไม่มีไฟ นะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับ กล้อง360องศาของตัว wildtrak ตัวท็อป 4x4 กันนะครับว่าทำงานยังไงกลางคืนอย่างนี้ ไหวหรือเปล่านะครับมองเห็นหรือเปล่ารอบคันนะครับเดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยนะครับขออนุญาตปิดไฟก่อน ผมก็จะเข้าเกียร์ R แล้วนะครับเข้าเกียร์ถอย นะครับ ลูกค้าจะเห็นนะครับอันนี้ผมเหยียบเบรกอยู่ นะครับผมเหยียบเบรกอยู่ นะฮะก็ จะมีอันนี้กล้องด้านหลังนะครับกล้องด้านหลัง นะครับส่วนตัวนี้คือกล้องรอบคัน นะครับอันนี้เป็นเวลากลางคืนนะครับ สองทุ่มสามสิบสาม นะครับมืดกำลังดีนะฮะ จะเห็นเลยว่าชัดเจนนะครับชัดไปถึงรถคันข้างหลังเลยนะครับเห็นชัดเลยยกเว้นว่าหลอดไฟนี้นะครับมันจะสะท้อน นะฮะ เดี๋ยวผมพาดูอีก OPTION หนึ่งก็คือว่าเราสามารถเลือกดูกล้องเฉพาะจุดได้นะครับใช้งานโดยการกดปุ่มสามเหลี่ยมนี้นะครับ อันนี้คือตัวแรกเนี่ย ก็คือมองรอบคันถูกไหมครับเหมือนปกตินะครับแต่เขาจะมีสัญลักษณ์ซูมเนี่ยลูกค้าเห็นนะครับกดเข้าไป นะฮะ ดูง่ายๆเลยนะครับสัญลักษณ์ซูมอันเนี้ย ถ้าจะดูกล้องเฉพาะจุดเฉพาะฝั่งเนี่ยลูกค้าก็แค่กดเครื่องหมายบวกนะครับผมกดให้ดู นะครับมุมหน้ารถขวานะครับมุมหน้ารถขวานะครับย้อนกลับมานะครับมุมหน้ารถซ้ายนะครับ อันนี้คือมุมหน้ารถซ้ายนะครับย้อนกลับมานะครับด้านหน้า หลังซ้ายนะครับกล้องหลังซ้ายนะครับ หลังขวา นะครับรวม อันนี้กล้องนะครับต่อไปนะครับดูเฉพาะด้านหลังอย่างเดียว นะฮะ ก็คือด้านบนเนี่ยแหละครับดูเฉพาะด้านหลังอย่างเดียวนะฮะแล้วก็ ดูด้านหลังอีกแบบหนึ่งนะครับแบบกว้างอันนี้คือแบบกว้างนะครับดูด้านหลังแบบกว้างนะครับภาพจะขึ้นบนจอด้านบนนะครับอันนี้คือแบบกว้างนะครับ กล้องหลังแบบปกติ นะครับกับแบบกว้างนะครับแบบกว้าง แล้วก็ดูตรงโหมดลากจูงนะครับเผื่อว่ามีอะไรหรือเปล่าก็คือมันจะส่องไปที่พื้นเลย ลูกค้าเห็นนะครับมันจะส่องไปที่พื้นเลยนะครับคุณ โอเคกลับมานะครับก็คือว่า อันนี้คือฟังก์ชันกล้องเวลากลางคืนนะครับที่ผมแนะนำอยู่นะฮะ ถ้า ใครกังวลว่ากลางคืนชัดหรือเปล่านะครับก็ตามนี้เลยนะครับก็ชัดเจนนะครับพอดูได้ นะฮะเดี๋ยวผมจะลองถอยให้ดูนะครับ ลูกค้าจะสังเกตนะครับว่ามันมีเส้นอยู่นะครับผมถอยหลังให้ดู ลูกค้าเห็นนะครับเวลาที่เลี้ยวเนี่ย เส้นมันจะไปด้วย นะครับเส้นมันจะไปด้วย รถเนี่ยจะวิ่งไปตามเส้นปะสีดำตลอดเลยนะครับแล้วก็ล้อซ้ายล้อขวาจะไปตรงเส้นสีขาวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครใช้ชินแล้วเนี่ย ก็แทบไม่ต้องหันหลังกลับไปมองเลยเพราะว่ามันจะไปตามเส้นตลอดนะครับมันจะไปตามเส้นตลอดเลยนะฮะ เดี๋ยวผมเลี้ยวให้ดู นะครับ นะครับ ฟืบกลับนะฮะ โอเค เข้ามาที่เกียร์ดี นะครับจบนะครับขอจบเรื่องกล้องไว้ก่อนตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาดู cut off ของไฟหน้ากันนะครับของไฟ Matrix LED นะครับ ต่อไปเดี๋ยวพามาดู cut off ของไฟหน้านะครับ Matrix LED นิดนึงนะครับถ้ามีรถอยู่ด้านข้างซ้ายขวาเนี่ยจะออกมาลักษณะนี้นะครับจะออกมาลักษณะนี้นะครับเดี๋ยวผมลองถอยหลังให้ดูอีกนิดนึงอย่างนี้นะครับ ก็ชัดอยู่นะครับชัดอยู่ นะฮะตอนกลางคืนก็คือใช้งานได้นะครับ ก็คือรถเขาจะอยู่ประมาณนี้นะครับซ้ายขวาลูกค้าเห็นนะครับ รถจะอยู่ประมาณนี้ ต่อไปเดี๋ยวผมจะพามาดู cut off ของไฟนะครับ ว่าลำแสงของ ไฟหน้า Matrix LED เนี่ย ถ้าเทียบกับตัว Wildtrak ขับ2ตัวสปอร์ตเนี่ย cut off เขาสู้กันได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปใกล้นิดนึงโอเค ผมพาดูนะครับเดี๋ยวผมพาดู เดี๋ยวผมขออนุญาต ปิดไฟตัดหมอกก่อน นะครับ เปิดปิดนะครับ เปิดปิด นะฮะ คือตัวนี้ไฟหน้าเขาเน่ะเขาจะเป็นอัตโนมัตินะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คือตัวนี้เขาจะเป็นไฟหน้าออโต้นะครับลูกค้าจะเห็นว่าจะไม่มีปุ่ม เพิ่มหรือลดความสูงของไฟหน้าเหมือนรุ่นตัว wildtrak 4x2 นะครับจะไม่มีนะครับเพราะว่าไฟหน้า Matrix LED เนี่ยเขาเป็นไฟหน้าปรับระดับออโต้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ารถเนี่ยหน้าเชิดเนี่ยถ้ารถหน้าเชิดหรือหน้ากดเนี่ย มันจะปรับระดับเอาเองนะครับไอ้ลำแสงตัวนี้เดี๋ยวมันจะปรับเอาเองเลยว่า มันควรอยู่ระดับไหนนะครับระดับที่เหมาะสมไม่ต้องไปปรับเองเหมือนรุ่นที่ผมเคยทำให้ดูในคลิปที่แล้วนะครับ 4x2 เนี่ยไม่ต้องนะครับเดี๋ยวเขาจะปรับของเขาเองเลย เดี๋ยวผมจะเปิดไฟสูงให้ดูอีกทีนึงนะครับว่าไฟสูงเนี่ย ประมาณไหนนะครับมีคัทออฟหรือเปล่านะฮะ อันนี้คือไฟสูงนะครับไฟสูง นะฮะ ไฟสูงนะครับ แล้วก็ ไฟตัดหมอกนะครับเดี๋ยวเปิดไฟตัดหมอกให้อีกทีหนึ่ง นะครับไฟตัดหมอก ปิด เปิดนะครับปิด เปิดนะฮะ ก็คือโดยรวมจะประมาณนี้นะครับ ผมสรุปให้นะครับสิ่งที่ขาดหายไปเนี่ยก็คือว่า ปุ่มปรับระดับไฟหน้านะครับ ถ้าเทียบกับตัว 4x2 จะไม่มีแล้วปุ่มปรับระดับไฟหน้าก็คือตัว Top Matrix LED เนี่ย เขาจะปรับระดับของเขาเองนะครับเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องมีนะครับถ้าหน้ายกหรือหน้าเชิดเนี่ยเดี๋ยวเขาปรับของเขาเองเลยนะฮะ ไฟ Ambient Light นะครับมีนะครับสามารถปิดได้ปรับแสงได้ปิดได้นะครับปรับแสงได้ปิดได้นะครับ แล้วก็ ไฟนะครับที่เก๊ะ เก็บของนะครับไม่มีนะครับเปิดให้ดูอีกทีหนึ่งสรุปนะครับ ไม่มีนะครับไฟบนไฟล่างที่เก๊ะไม่มีนะครับไม่มี แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับลูกค้าที่ลูกค้าถามมาว่าเอ๊ะ มันไม่มีวัดรอบเหรอเดี๋ยวผมเข้าเกียร์ D ให้ดู นี่เกียร์ D นะครับ มีวัดรอบไหม สามารถตั้งได้นะครับลูกค้าเดี๋ยวผมปรับให้ดูนะครับลูกค้ากดโอเค กดโอเคก่อนทีหนึ่งนะครับ กดสามเหลี่ยม นะครับ เลื่อนลงมานะครับ กด Setting นะครับ Screen Content นะครับ ตรงนี้นะครับลูกค้าจะเห็นนะครับ มันจะมีเมนูขึ้นมาอันแรกเนี่ย ถ้าผมกดตัวนี้ใช้งานเนี่ย มันจะมีความเร็วเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ จะมีความเร็วเพิ่มขึ้นมา 2 อันที่เกียร์ทางด้านซ้าย เดี๋ยวผมกดเปิดเลย นะครับ เกียร์ทางด้านขวา นะครับ เดี๋ยวพามาดูกันว่ามันคืออะไรมั่งนะครับ โอเค ตอนนี้ผมเปิดครบแล้ว เดี๋ยวกลับมาหน้าแรก ที่ลูกค้าต้องการนะครับ มาแล้วนะครับ วัดรอบนะครับ วัดรอบ นะ เดี๋ยวผมเร่งให้ดู นะครับ วัดรอบ มาพร้อมนะครับ ความร้อนของน้ำมันเครื่อง นะครับ ต้องแยกนะครับ อันนี้คือน้ำมันเครื่อง คุณเห็นสัญลักษณ์นะครับ เป็นความร้อนของน้ำมันเครื่องนะครับ ว่าร้อนประมาณไหนตอนนี้นะครับ ถ้าอยู่ตรงกลางเนี่ยถือว่าโอเคนะครับ น้ำมันเครื่องร้อนกำลังดีนะฮะ กลับกันนะครับ ทางด้านซ้ายเนี่ยที่เห็นกันอยู่แล้วเนี่ยจะเป็นความร้อนของน้ำในหม้อน้ำนะครับ อันนี้คือมีปกติให้ดูอยู่แล้วนะครับ ทางด้านซ้ายนะฮะ แต่ที่ต้องเปิดเพิ่มเนี่ยนะครับ ก็คือว่าวัดรอบนะครับ วัดรอบกับความร้อนน้ำมันเครื่องนะครับ ก็สามารถเปิดได้เลยนะครับ เหมือนที่ผมพาดูเมื่อสักครู่นะฮะ แต่อีกนิดนึง เดี๋ยวพามาดูเมนูสุดท้ายของหน้าเมื่อกี้นะครับ ก็คือ Vehicle Maintenance นะครับ ลูกค้าเห็นนะครับ กดเข้าไป อันนี้คืออะไร จากที่ผมทราบมาคร่าวๆนะครับ น่าจะเกี่ยวกับน้ำมันเครื่องล้วนๆเลย ถ้าน้ำมันเครื่องเนี่ยเขาจะมีน้ำมันเครื่อง ระดับน้ำมันเครื่องของเขาอยู่นะครับ หรือประสิทธิภาพของเขาเนี่ย ถ้ามันลดถึง 5% เนี่ย ควรจะต้องเข้ามาที่ศูนย์นะครับ ที่ 5% เนี่ย เข้ามาที่ศูนย์นะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะฮะ อันนี้คือฟังก์ชันนะครับ โอเค พอเปิดครบแล้วหน้าตาก็จะสวยงามอย่างเงี้ยนะฮะ จะสวยงามอย่างเงี้ย ถ้าใครเบื่อมาตรวัดนะครับ ถ้าใครเบื่อมาตรวัดเนี่ย เดี๋ยวผมพาดูก่อน อันนี้คือมาตรวัดความเร็วปกตินะครับ ความเร็วปกติ เดี๋ยวผมพาไป อันนี้คือมาตรวัดความเร็วปกตินะครับ อันนี้ยังเป็นไมล์ต่อชั่วโมงอยู่นะครับ แล้วก็ที่ผมเปิดเพิ่มเนี่ย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ แต่ว่า หน้าตาเดิมๆมันจะจืดๆใช่ไหมครับ เราสามารถปรับได้นะครับ เป็นอีกแบบหนึ่ง นะฮะ เป็นแบบวงกลมนะครับ ดูซิ่งขึ้นมานิดนึงนะครับ อย่างนี้นะครับ เขาจะมีแถบขึ้น นะครับ แถบความเร็วอะวงกลมอะนะครับ เวลาที่รถวิ่งไปเนี่ย แถบมันก็จะขึ้นนะครับ ตามความเร็วนะฮะ โอเคครับ เป็นยังไงกันมั่ง จากที่ผมพามาดูเนาะตัว wildtrak ตัวท็อปสุด 4x4 ราคารถก็คือ 1,299,000 นะครับ ฟังก์ชันก็จะประมาณนี้ที่แนะนำไปเลยนะครับ เกี่ยวกับ Ambient Light นะครับ เกี่ยวกับกล้องมองหลัง กล้องรอบคันนะครับ แล้วก็ไฟหน้า Matrix LED นะครับ แล้วก็ไฟช่วยเลี้ยวนะครับ ครบถ้วนนะครับสำหรับวันนี้ ก็ถ้าเกิดว่า ดูแล้วลูกค้าดูแล้วคิดว่าโอเค มีประโยชน์ดีเนาะ ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ คอมเมนต์ด้านล่างเข้ามาได้นะครับ ถ้ายังไงก็เดี๋ยวมีทีมงานช่วยดูช่วยตอบทุกคนนะครับ แล้วก็สุดท้ายถ้าเกิดว่าดูแล้วชอบเนาะก็ฝากกด Subscribe นะครับ กดไลค์ให้ทางผมด้วยนะครับ กับทางช่อง Ford2you ด้วยนะครับ จะขอบพระคุณมากเลยนะครับ ถ้าไงวันนี้ก็เดี๋ยวขอตัวก่อนนะครับ เดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวผมหารุ่นอื่นอย่างอื่นมารีวิวพวกฟังก์ชันพวกระบบอย่างนี้ให้ดูกันอีกนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตาม สวัสดีครับ